สวัสดีปีใหม่จ้า สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ Super Adventure Pals นะครับผม <laughs> ก็ <coughs> น่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วนะฮะ ก็เป็น part สุดท้ายของเกมนี้ แล้วก็น่าจะเป็นคลิปแรกของปีใหม่นะจ๊ะ ลงคลิปวันที่หนึ่งด้วยประเด็นโหสุดยอดเลยครับ โอ้ตบมือเสียงดังไปนะ <laughs> ก็ part นี้เราจะมา จะมาจบเนื้อเรื่องกันเลยนะครับ หลังจากครั้งที่แล้วไปเอา ที เอ็น ที มาเนาะ ไปเอา ที เอ็น ที มาแล้วก็เอาไปให้อ่าไอคนที่มันอยู่ในคุกนะครับ แต่ผมว่ามันเป็นคนไม่ดีมั้ง มันน่าจะหลอกเราเพื่อให้เราช่วยมันออกมาหรือเปล่า นายอำเภอไม่น่าอะไรขนาดนั้น แต่ก็ให้นะครับ เพื่อรูบี้ของเรานะ <laughs> โอ้สุดยอดเลยนายทำได้นายทำได้ ไปไปหลบอยู่ข้างหลัง ที่นี่กำลังจะระเบิด ระเบิดเลย โอ้สตาร์บี้ บอด ไอ้เหี้ย นั่นไงฮะ มันเป็นคนไม่ดีจริงๆด้วย มันบอกว่ามันคือ Stubby Master เป็นคนที่อยู่นอกกฎหมายที่แบบ โอ้ แล้วตอนนี้มันเป็นอิสระแล้ว ระเบิดสักทีดิยี่ฮู โอ้ เอ้ย เอารอ เอารออีกคนนอกกฎหมาย ชัดเจนนะครับผม เอารอ มันแปลว่าคนทำผิดกฎหมายนะครับ นี่เราช่วยโจรออกไปเลยนี่ เออไม่ ไม่ ไอ้บ้า แล้วอย่างนี้ผมจะไปเอาเพชรที่ไหน ผมต้องไปตามจับมันใช่ไหมเนี่ยเออ ไอ้คนบ้า มันหลอกใช้ให้ครู อ้าว ไม่มีด้วยครับ ทำไงดีฮะ ไปหานายอำเภอก่อนดีกว่า นายอำเภอ Hi Kid เรียกนายอำเภอว่า Hi Kid เหรอ โอ้เย่ Did you help เดี๋ยวนะ เฮ้ย มันสลับหน้ากันหรือเปล่า อันนี้มันบอกว่า นายช่วย Stubby Master หนีกันเหรอ อ้าวยี่บัตร เดี๋ยวนะ <laughs> อะไรวะ นี่มันสลับหน้ากันใช่ไหมเนี่ย อันนี้ต้องเป็นเราดิ เออ อันนี้ต้องเป็นหน้าเรา แล้วก็ ไอ้นายอำเภอต้องทักเราให้คิด ก็ว่าทำไมนายเราไปเรียกนายอำเภอขนาดนั้น แล้วก็บอกว่า ใช่ แต่ว่า มัน มันเป็นการเข้าใจผิดอ่ะ เออ เขาบอกว่าเขาเป็นคนบริสุทธิ์ ไอ้บ้าเอ้ย คนบริสุทธิ์บ้าอะไรระเบิดคุก โอ้ บ้าไปแล้วนะฮะ <laughs> Get out of my town and stay out ออกไปจากเมืองกู มันบอกงี้นะ โอ้ไม่ ค่ะ สงสัยผมต้องไปตามจับจริงๆด้วยแหละฮะ อ่านี่ good day เฮ้ย ไอ้หนอนบ้านายชื่ออะไรเหรอ ฉันชื่อ Professor Cornelius von Happy Happen Bully Fox Fritz The Third เย็ดเค ชื่อยาวมาก <laughs> โอ้โหเป็นศาสตราจารย์งั้นเหรอ ก็ ทำไมถึงฉลาดล่ะ ทำไมถึงฉลาดขนาดนั้นล่ะ ทำไมเหรอ เพราะว่าฉันอ่านหนังสือไง ฉันเป็นหนอนหนังสือ ว้าว เป็นหนอนหนังสือเหรอจ๊ะ ช่วยอะไรกูได้ไหมเนี่ยหนอนหนังสือเนี่ยอ๋อชอต้องไปตามจับ ไปตามจับไม่ได้ด้วยค่ะ ต้องไปดูก่อนครับว่า อ่า มีใครพอจะช่วยเราได้เปล่า มีใครเห็นอัสตบี้มัสเตอร์ไหม เฮ้ย เดี๋ยว ว้าว แชว <laughs> โอ้ย น่าสงสารนะครับ โอ้ ผมต้องหามันให้เจอครับ ไม่งั้นแนว I just heard some news about you ฉันได้ยินข่าวอะไรจากนายน่ะ ว่าไงเหรอ <laughs> ได้ยินข่าวว่านายไปทำร้าย snowman ในสโนว์เนียมานี่ อ๋อ ใช่ แต่ว่า ไอ้บ้านั่นมันบ้าจริงๆนะ มันหลอกฉัน I'm proud of you son ไอ้บ้า มึงมาภูมิใจกูทำไม เมื่อกี้มึงยังไล่กูออกจากเมืองอยู่เลย อ่า รู้สึกว่าเขาจะไม่ถูกกันนะครับ อ้าว นายไม่โกรธฉันแล้วเหรอ ไม่มีทาง เอาอะไรเนี่ย แล้วก็ชมเราด้วยว่าเราทำได้ดีมาก โอ้ ขอบคุณนะเชฟ เอ่อ I'm appointing you the new เอ้า อะไรวะ Redeem yourself to chef เอ้า อะไรเนี่ย ก็เอาไปเอามาผมก็เป็นคนดีซะงั้นฮะ เอ้า งง อะไรของอิชเรฟเนี่ย แค่ไปยิง snowman มาตายห่าแค่นั้นเองฮะ Go Tree Will เฮ้ยว่าไง โอ้ยฉันซื้อเลมอนฉันซื้อมะนาวมาให้เธออะโอ้ เลมอนเนดเลย <laughs> เลมอนเนด เป็นของโปรดฉันเลยนะขอบคุณมากไม่เป็นไรหรอกอ๋อนายทำชื่อเสียงไว้กับ อ่านายทำชื่อเสียงไว้มากมายเลยนะคนแถวนี้เขารู้จักนายหมดเลยแล้วก็นายเธอคิดไงล่ะมันพิเศษมากเลยค่ะ โอ้ยฉันคิดว่าเธอก็วิเศษเหมือนกันนะเอาไอ้เชี่ยรักกันเฉยเลยโง่รักกันหวานชื่น girlfriend ว้าวได้แฟนด้วยแหละ ขอบคุณมากกู rescue pig มึงไปนานแล้วยิงเลย <laughs> ว้าว I am a bison killer ยี่ อีตาแก่นี่ อ้าวผมต้องไปไหนฮะผมมีความรู้สึกว่า ผมกำลังจะหลงทาง เพราะว่าผมไม่มีรูบี้อีกอันหนึ่งขอกลับไปก่อนนะฮะ เผื่อว่าการมีแฟนครั้งนี้มันจะช่วยทำให้ผม อ่าได้อะไรจากนายอำเภอนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มีความรู้สึกว่านายอำเภอแม่งอันนี้มากเลยครับ อาชาอ้าวดันไปกดตัว S นายอำเภอแม่งแบบ เปลี่ยนใจง่ายมาก จะเข้าวะ นี่ นี่ อ๋อ ว่าไงศาสตราจารย์ โอ้ยไอ้หนู โอ้โอ้โอ้รู้สึกว่าจะได้แล้วครับรู้สึกว่าจะได้ที่ไปแล้วฮะ นี่ไงผมกำลังหารูบี้อ่ะ เธอคุณช่วยหน่อยได้ไหมได้เลยหนู ก็ไปที่ Bible Desert มันอ่านว่าไงครับ B A L B I L Bel Belbo Belgo Bible Desert ขอบคุณมากๆเลยศาสตราจารย์ดูแลตัวเองด้วยไรหนูเยี่ย ไปจบงานนี้กันเถอะฮะ หลังหลังจากที่เราหาทางมานานเราจะไปเจอไอ้นั่นไหมผมมีความรู้สึกว่ามีตาบาปในใจเหลือเกินไปช่วยโจรเนี่ยฮึบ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  เฮ้ยบินไม่เป็นเอาใหม่ฮึบฮึบอ๋อโออ๋ออ่ะ ไม่ได้เล่นไม่กี่วันครับบินไม่เป็นแล้วครับ ฮัชชา ฮะ ว้า โฮโฮ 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 ไม่ตีด้วยนะ ไป ดึง ดึง เย่ ว้า นี่ถ้าใช้ยีราฟเก็บเหรียญได้นี่ยีราฟทำได้ทุกอย่างเลยนะฮะ ดีนะ อ้าว โอ้ ตกไปเลย โอ้ my god เย่ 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 ฮึบ ดีนะยีราฟเก็บเหรียญไม่ได้ เมื่อกี้จะพูดอย่างนี้แล้วตายก่อน ฮึบ ไป แต่นาน ยินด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 ินเฮ้ย มีสองตัวก็ไม่หวั่นตึ๊ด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 โอ้ยา โอ้โห ด่านนี้แม่งโคตรเจ๋งแจกยา ผมบอกเลยครับ เกมนี้นี่เงินก็ไม่สำคัญเท่ายา แต่ว่าเงินซื้อยาได้นะ เออ ก็ไม่รู้เหมือนกัน อัชชับ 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 ไปตรงไหนก่อนดีฮะ ไปตรงนี้ก่อนละ อ๋อ อัชชับ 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 ไปนี่ก่อนแล้วกันยู มีความรู้สึกว่ามัน อ่า เออ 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 เอา เอา แม่งมีอย่างนี้ด้วย ไม่เห็นนะครับเมื่อกี้ I'm sorry มิสเตอร์ Hero อ่ะ เย่ ฮึบ ข้างล่างมีทางไป อ่า ขอไปตรงนู้นก่อนแล้วกัน ฮ่า That's right ยี่ เก็บตังค์ครับ เอาตังค์ไปซื้อบ้าน โห เก็บตังค์ไปซื้อบ้าน ว่าแต่มิสเตอร์ฮีโร่นี่มีบ้านหรือยังครับ ผมว่ายังไม่มีแน่เลย ฮึบ <coughs> ยี่ ไป ยีราฟสับคันโยก อ่า ต้องไปข้างบนนั้นนะครับ ฮึบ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  เฮ้ออัจฉริยะ ฮึบ เย่ ห้าไม่รอหรอก คัด โอ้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  โอ้โอ้ โอ้โหดร้ายจังเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอ้ย โอ้ย ทำไมมันเริ่มไกลจังวะ มีความรู้สึกว่าด่านสุดท้ายนี่โหดร้ายกับผมมากนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ออาชา เอ๊ะ ยอดครับ ไม่มีอะไรหยุดยั้งเขาได้จริงๆ ฮึบฮึบแหม เย้ เอาระเบิด โอ้ ไม่ <coughs> ค่อยได้อัพเลือดนะครับ มีความรู้สึกว่าโดนนิดเดียวแม่งก็จะตายแล้ว โดนตีไม่กี่ทีก็ เจ็บหนักแล้วครับ นะเห็นไหม เลือดหมดแล้วครับ เมื่อกี้มันใช้ยา ต้องสงสัยต้องอัพหมวกให้มันสี Amazing กว่านี้แล้ว ให้มันเป็นสีลุ้งเลยแล้วกัน อ๋อ เอาโง่ <coughs> เอากระโดดไม่ เอา เอา จะโดนยิงอีกแล้ว อ๋อ กลัวโดน หนามก็ไม่กล้าทำอะไรเลย ฮ่า <laughs> คอมโบแม่งขึ้นมาปิดพอดีครับ เอา เอาเผลอไปกดขว้างระเบิดระเบิดมีเยอะมากไงอะ ฮึบ ฮ่าจ้า แน่ โอ้สุดยอดนะฮะเอ๊บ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 อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อมือแม่งลั่น เอาขว้างระเบิดว่าวอ้าวตายได้ไงวะ สงสัยโดนกับดักเย่โอ้ โอ้ไปเลยครับจัดไปฮะ อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเอายีราฟยิงพังเลยวะแม่พังซะด้วย ยีราฟสุดยอดครับ อ่าไปไงเนี่ยอ้าฮ่า อ้าฮ่า อ้าฮ่า อ้าอ้าเอา อายาอายาอายา อันไหนโดนเราไม่ตายก็โดนโดนไปเนี่ยยาแม่งโคตรเยอะ แบบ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 ถึงแล้ววิ่ง วิ่งหยุดก่อนวิ่งวิ่งวิ่งเย่ เย่ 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 โอ้ระเบิดสองอัน ยึบ บึ้ม บึ้ม ฮึบ แน่แม่สุดยอด มันจะเอามาปั่นคอกูไหมเนี่ย ฮึบอ๋อโอ้โอ้โหโอ้โหโอ้รอดรอดไม่รอดแล้วอย่างงี้ ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ เดี๋ยวนะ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 เอากระโดดเอาโอ้ยเอาเอาเอาแม่งตายที ตายสองทีซ้อนบ้าไปแล้วด่านนี้แม่งยากครับบอกเลย เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยลงไปตอนนี้เลยฮึบ นี่นี่ไม่ปล่อยขึ้นมาหรอกแน่ ยิงมันอย่างนี้แหละ ย่า ย่าไม่มีทีท่าว่าเวลผมจะอัพเลยครับดูดิ เอ็กซ์ พี ตรง มุมซ้ายแม่งยังไม่ถึงครึ่งเลย จบแบบไม่อัพแน่เลยอ่ะ เอาเอาเอาของโอ้แย่ โอ้ ไม่นะของของฉัน <coughs> ครับเย้ รู้สึกเจ็บคอมากเลยอะตอนนี้ไม่ได้เจ็บคอรู้สึกไม่ค่อยมีเสียง F อีกแล้ว O B โอ้ค่าน้อยครับ ค่าไม่หมด รู้สึก ไม่ค่อยอันนี้จะป่วยข้ามปีหรือเปล่ากูแย่แล้วอ๋อบอส available ยี่ไปฆ่าบอสฮะ ไปฆ่าบอสแล้วมาปิดจ็อบเกมนี้กันเถอะไม่ต้องคุยกับกูแล้วเบื่อ แม่งกลับคำพูดอ่าคุยกับลุงนี่ดีกว่าเอาไปเลยเอาไปอาบน้ำแร่แช่น้ำนมน้ำอาบน้ำแร่จริงๆนะรูบี้อ่ะเป็นแร่เนาะ อ๋อขอบคุณมากเลยนาย เอารูบี้ห้าอันมาฉันแล้วใช่ไหมเยี่ยเอาไปเลยว้าว แม่ฉันต้องภูมิใจในตัวฉันแน่เลย เด็กน้อยขอบคุณมาก เดี๋ยวเกี่ยวอะไรกับแม่มึงวะฉันจะเปิดเหมืองให้นายตอนนี้แหละไอ้ เพื่อนซี โชคดี เยี่เข้าไป Final Showdown การไฟครั้งสุดท้ายนะฮะ โอ้โห กูอยู่ไหนเนี่ย โอ้โห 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 โอ้เย่ เย่ เย่ อ้า โอ้โห เล่นอย่างนี้เลยเหรอโอเค โอเค ก็ส่งมาเป็นบอสตัวสุดท้ายนะครับ เมื่อกี้ผม ยังไม่ทันตั้งตัว ตอนนี้แหละ ตั้งตัวเรียบร้อยละ เย้ ไม่น่าพูดเลย ชิบหาย เข้าไปใหม่ อยากได้หินกูขนาดนั้นเลยเหรอ นี่มึงลงทุนไปนะ อ่ะ กูอยู่ไหนแล้วเนี่ย ยี่ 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 ฮึบ ไป อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวจะถึงข้างบนแล้ว อีกนิดเดียวอะไรยังไม่ถึงครึ่งเลย มโนหรือเปล่า มโนโอเค อ๋อ อ๋อ อ๋อไม่ อ๋อ โอ้ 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 ไม่ ไม่ตก โอ้โห พัง พัง มา มาไฟกูซะดีๆ โอ้โห ไม่ได้เจอมิสเตอร์ร็อกมานานแล้ว ยิง ลำแสงพิฆาต ลำแสง โอ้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  ตีกลับไป หยี ตีกลับไป ไปไหนละฮะ มาไฟกันหน่อยมา ฮึบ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  อ่ะจ้อ นี่แน่ระเบิด เฮ้ย มาไฟกันหน่อยมา ต้องเจอพลังขึ้นเตา อย่า แชมเปี้ยน ชนะบอสตัวสุดท้าย มิสเตอร์ร็อก เย้ <laughs> ดอกนี้เจ็บ โคตรไกล โอ้ย ระเบิดเป็นพลุปีใหม่ โอ้ มิสเตอร์ร็อก ไอ้หนูน้อยของฉัน โอ้โห ไปถึงดาวอังคาร เอ้ย ไอ้บ้า กูยังพากไม่เสร็จเลย มึงตัดเครดิตแล้วเหรอ ทำไมมึงใจร้ายจังวะ อ๋อ จบแล้วนะครับ จบปีใหม่พอดีเลย โอ้ ตบมือหน่อยครับ เย้ ก็ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สำหรับซีรีส์นี้ เป็นซีรีส์ที่ไม่มี ไม่มีเชี่ยอะไรเลยนะ จ <laughs> ริงๆ ก็แบบ เนื้อเรื่องก็ไม่ค่อยแน่น เนื้อเรื่องผมแปลก็ไม่ค่อยแน่น ก็เอาเป็นว่าขอบคุณแล้วกันครับ ที่ติดตามซีรีส์นี้มา แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามช anel ของผมนะครับ สำหรับ วันนี้ก็วันปีใหม่พอดีเนาะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับปีใหม่นะ enjoy กับชีวิตนะจ๊ะ ก็ขอให้ติดตามกันไปนานๆนะครับ เป็นแฟนคลับ เป็นเพื่อนกัน เป็นพี่เป็นน้องกันอย่างนี้ตลอดไปนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ตุ้ยอ่ะแม่งต้องมีอ่ะ เกมนี้แม่งพูดไม่เคยจบ แม่งพูดไม่เคยสวย สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วครับ ติดตามชมกันได้ใหม่ เกมหน้า ไม่รู้ว่าจะเป็นเกมอะไรเหมือนกัน เพราะว่าไม่ไม่ได้อยู่กับไอ้บุ๊กเนาะตอนนี้ ก็เอลิเอเอทุยเอเลี่ยนก็เอาไว้ก่อนละกัน อ่า ก็จะเป็นอะไรเดี๋ยวอีกสัก สามสี่ วันก็คงได้เจอกันแล้วฮะ แค่นี้ก่อนละกันครับสำหรับวันนี้โอกาสหน้าฟ้าใหม่ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย